บ้านเดี่ยว ห้าสิบห้าจุดห้า ตารางวาฟังก์ชัน สี่ ห้องนอนผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน นิดๆ มีฟังก์ชันการใช้สอยยังไงตามแพรวเข้ามาดูข้างในกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ หมู่บ้านภัสสร สิบสอง คลอง สาม คลองหลวงค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวที่ยังมีพื้นที่ด้านข้างเยอะอย่างนี้เลยนะคะ จะต่อเติมพื้นที่ใช้สอยเพิ่มหรือจะทำเป็นที่จอดรถ ก็สามารถจอดได้ไม่ต่ำกว่า สอง คันค่ะ ฝั่งขวาจอดรถได้สองคัน ฝั่งซ้ายตรงนี้ก็จอดรถได้อีกหนึ่งคันนะคะ เดี๋ยวไปชมภายในบ้านกันบ้างนะคะ ว่ามีฟังก์ชันการใช้สอยยังไงบ้างค่ะ เข้ามาภายในบ้านนะคะ ก็จะพบกับมุมพักผ่อนตรงนี้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็มุมนี้นะคะ ก็จะมีโต๊ะทานข้าว เป็นโต๊ะไม้อย่างดีมีจำนวน หก ที่นั่งเลยค่ะ ชั้นล่างก็จะมีห้องนอนหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งก็คือห้องนี้ค่ะ จะอยู่ติดกับทางด้านหน้าบ้าน หรือทางด้านโรงรถนะคะ จะใช้เป็นห้องทำงานห้องนอนก็ได้ค่ะ ห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องซึ่งอยู่ติดกับห้องนอนชั้นล่างนะคะ ห้องนี้นะคะจะย้ายโต๊ะทานข้าวเข้ามาไว้ในนี้ หรือจะใช้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งเป็นห้องที่ห้าก็ได้ค่ะ ห้องครัวที่นี่นะคะ จะต่อเติมเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังคานะคะเป็นหลังคาเมทัลชีทบุ พี ยู โฟมอย่างดีเลยค่ะ มีพัดลมระบายอากาศแล้วก็มีช่องแสงตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ด้านข้างบ้านทั้งสองฝั่งของห้องครัวนะคะ จะสามารถเปิดออกทางด้านข้างบ้านได้ค่ะ ด้านข้างห้องครัวฝั่งนี้นะคะ จะติดตั้งปั๊มน้ำแทงน้ำไว้ให้ตรงนี้นะคะ ก็สามารถออกมาได้เช่นกันค่ะ ห้องเก็บของในบ้านที่มีขนาดกว้างๆเลยค่ะ ห้องน้ำที่นี่นะคะ จะมีชั้นล่างหนึ่งห้องชั้นบนสองห้อง ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างค่ะ เดี๋ยวตามพาไปดูชั้นบนกันบ้างนะคะ เริ่มจากห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนใหญ่นี้จะอยู่ทางด้านหน้าบ้านนะคะ ซึ่งตัวห้องเนี่ยจะมีระเบียงด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องกระจกนะคะ ที่กั้นกระจกขึ้นมาแล้วนะคะ สามารถใช้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้เลยค่ะ ใช้เป็นห้องพระนะคะ หรือจะทำเป็นห้องแต่งตัวเพิ่มก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ว่างที่สามารถ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าได้ค่ะ และห้องน้ำนะคะที่อยู่ภายในห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องน้ำภายในห้องนอนใหญ่นะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องเล็กอีกห้องหนึ่งนะคะ สามารถวางเตียงห้าฟุตหกฟุตได้สบายๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นห้องเล็กอีกห้องหนึ่งนะคะ ซึ่งสามารถวางเตียงนะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่ที่สามารถ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าก็ได้นะคะ และห้องน้ำห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำใหญ่ที่สุดของบ้านค่ะ เป็นห้องน้ำที่อยู่ชั้นบนนะคะ เป็นห้องน้ำรวมของห้องนอนเล็กอีกสองห้องค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เยี่ยมชมภายในบ้านกันไปแล้วหลังนี้นะคะ หมู่บ้านภัสสรสิบสอง คลองสาม คลองหลวงค่ะ ห้าสิบห้าจุดห้า ตารางวานะคะ สี่ ห้องนอนนะคะ สามารถอัพเพิ่มเป็น ห้า ห้องนอนได้เลยค่ะ สาม ห้องน้ำและสามารถจอดรถในบ้านเนี่ยได้ไม่ต่ำกว่า สาม คันเลยนะคะ สามารถเข้าออกได้ทั้งถนนคลองหลวงและถนนรังสิตนครนายกเลยค่ะ การเดินทางนะคะสะดวกมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถตู้หรือรถสองแถวนะคะ มีให้บริการทางด้านหน้าหมู่บ้านค่ะ ตัวหมู่บ้านนะคะจะมีระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มีส่วนกลางไว้ให้บริการนะคะ มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรหรือไลน์หาแพรวตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ